สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ เห็นอย่างนี้ก็น่าจะรู้นะฮะว่าวันนี้บุญรอดพามาติดตาม ใครทีมงานไหน ถ้าเห็นอย่างนี้เป็นใครไม่ได้ นอกจากทีมงานหัวหน้าจร๊ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนไปถึงไหนแล้ว โอ้ทางนู้น เรียบร้อยแล้วนะขาดตรงมุมทางด้านซ้ายหน่อยหนึ่งฮะ เดี๋ยวซูมไปก่อนซูมก่อนให้เห็นก่อน เดี๋ยวค่อยเดินไปให้เห็นก่อนขาดมุมนี้ฮะอีกมุมหนึ่งฮะ วันนี้ก็ยังคงทอยดินเหมือนเดิม ทอยใส่หกล้อดั้มไปใส่เหมือนเดิมครับตักไม่เยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าส้มเช้งจะตักเหมือนเจ้าปีศาจหรือเปล่า นู่นผมว่าแล้วว่า เข้าไปเอาไม่ถึงแน่นี่หัวหน้าจร๊ยเราทอยดินมาให้เจ้าส้มเช้งตักใส่หกล้อดั้มนะฮะ เดี๋ยวดูดิ ว่าลูกน้องจะตักใส่เหมือนลูกพี่หรือเปล่าสองตัก เดี๋ยวดูดิว่าใส่กี่ตักโน่นเจ้าปีศาจก็ยังคงทอยดินไม้เรื่อยนะ เอามานี่เอามาใส่หกล้อฮะ ทางนี่ลอยย่ำนะเมื่อกี้นี้ เจ้าส้มเช้งย่ำทางให้หกล้อดั้มครับ ไกลนะใกล้จะ เสร็จแล้วครับ บ่อหลวงบ่อแรก ฤดูกาลนี้ของหัวหน้าจร๊ยครับใกล้จะเสร็จแล้วนะ อ่ะนี่สองบุงกีไปแล้ว บุงกีที่สาม ใส่สามบุงกี โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหวไหมเนี่ยโอ้โหนี่ โอ้โอ้ใจเย็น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  นี่ขนาดสามมุงกีนะ สามมุงกีเจ้าส้มเช้ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เมื่อวานวิ่งคันเดียวครับเล็กสจวตวันนี้ได้คันนี้มาช่วย เท่ากับวันนี้วิ่งสองคัน คันล็อกของโกยเมื่อก่อนยังซ่อมไม่เสร็จครับยังซ่อมไม่เสร็จ โอ้โหนี่ขนาดตักแค่สามตักนะยังไปจะไม่รอดอยู่แล้วตรงนี้ ทนอีกหน่อยทนอีกหน่อย ดินก็ เหลือไม่เยอะหรอก เหลืออยู่แค่นี้แหละ เพราะว่าทางด้านนู้น หัวหน้าเราเกลี่ยปรับมาเรียบร้อยแล้ว นี่ กำลังทอยดินมาฮะ ผมว่าแล้วว่าเข้าไปไม่ถึงแน่ นี่ขนาดล้วงเอาดินแห้งไปทำทางเนี่ยนี่ หลุมนี้รู้เลยล้วงเอาดินแห้งขึ้นไปทำทาง แล้วก็เอาดินมากบกลับคืนนะ นู่น เหลืออยู่แค่นี้แหละ ดิน เผลอๆวันนี้งานหกล้อดั้มเสร็จแน่นอนฮะ งานหกล้อดั้มเสร็จแน่นอนครับวันนี้ โอ้ยืนตรงนี้เกะกะหรือเปล่า ต้องยืนในห่างรัศมีบุ้งกีนะสวิง โอ้ดินก็สวยดีนะ ไม่น่าล่ะ รถไถหัวหน้าเทพบุตรฟันหลอผมถึงได้ดันได้นี่ ดินแบบนี้ดันได้อยู่แล้วครับไม่เปียกมาก ดันได้อยู่ดินแบบนี้อ่ะสามบุ้งกีไหม นี่บุ้งกีที่สาม อ่ะดูที่ไปไหวไหม โอ้โหโอ้โหมีการเบิ้ลก่อน <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวฮะ แหมมาน่วมตรงนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วคงจะทอยขยับมาอีก ให้หกล้อได้วิ่งสะดวกสะดวกหน่อย นี่หัวหน้าเรากำลังจะทอยมาเรื่อยอย่าทอยเข้ามาใกล้ๆ ก็สบายกว่านี้แล้วหกล้อ ดินมันดันได้ฮะนี่ วันนี้เทพบุตรฟันหลอผม รับศึกหนักเลยวันนี้ เมื่อวานนี่นอนเลย นานทีดันที วันนี้ต้องดันตลอด เหลือแค่มุมนั้นนะครับมุมนั้นมุมเดียว ก็จะเสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดดึง slope รอบสระ ดินมันติดกระบะเยอะเกินไปครับนี่ ขูดให้สักหน่อย ขูดเบาๆนะ เดี๋ยวกระบะเป็นรู ดินมันติดกระบะเยอะ เลยจัดการขูดให้หน่อยนี่ อ่ะ หรือว่ามันหนักเพราะ ดินค้างไว้มันเลยติด ดินมันค้างไว้ในกระบะเลยกระบะหรือเปล่ามันเลยถึงออกตัวไม่ไหวอ่ะมันหนัก อ่ะบุงกีที่สามนี่ใส่หน่อยๆใส่นิดหน่อยครับเพราะว่าของเก่ามันยังค้างอยู่ เอ้าอ๊บ โอ้โห วิ่งไม่ได้หยุดเหมือนกันเลยครับสองคันนี้ หัวหน้าเราก็เริ่มจะเก็บ ไล่มานะไล่ระดับมาเรื่อยๆครับทอยดินมาเรื่อยๆแล้ว หัวหน้าเรา อ่ะ เดี๋ยวย่ำให้หน่อยย่ำให้หน่อย เจ้าไก่อบฟางย่ำให้หน่อยครับย่ำให้หน่อย รู้สึกว่าจะไม่ใช่เจ้าไก่อบฟางนะเป็นคนขับ หรือยังไงหรือว่าตัดผมใหม่ก็ไม่รู้เป็นผมทรงสั้นเลยนะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือตัวเองไปตัดผมยาวออก ให้สั้นลง นี่เป็นทรงรองทรงเลยนะ ถ้าเป็นเจ้าไก่อบฟางนี่จะต้องผมยาว ผมยังมองไม่ถนัดเท่าไหร่ฟิล์มมันทึบ อ่ะนี่ ตักเสร็จพร้อมดันตูดส่งท้ายส่งไปเลย ต้นมะละกอต้นนี้ วันแรกที่โรงงานที่หัวหน้าโจ้ยเอาบุ้งกีเกี่ยมะละกอให้ยังไม่เอาออกนะ เก็บเอาไว้ไงก็ไม่รู้ต้นมะละกอต้นนี้ มองดูแล้ว ผมว่าพรุ่งนี้เสร็จแน่นอนครับ บ่อหลวงที่นี่ เสร็จแน่นอนครับอ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำเอาออกเลยนะ <laughs> อุตส่าห์ว่าโอ้โหเก็บไว้ทำไมตั้งแต่วันแรกโอ้โหนี่จะวันสุดท้ายจะเสร็จอยู่แล้ว เอาออกเลย ต้นมะละกอ ของฉันโอ้โห วันแรกที่มานี่ ต้นนี้มะละกอกำลังสุกพอดีเลยนะ หลายลูกเลย โอ้โหนี่เอาออกเลยพูดยังไม่ทันขาดคำ เอาออกเลยฮะ เอาออกธรรมดาไม่ว่าเอาบุ้งกีตบลงเลยฮะ อ้าวยำให้แล้วเป็นไง โอ้โหแต่ละคันนี่ต้อง เบิ้ลก่อนนะก่อนจะออกตัวให้มันได้รอบก่อนหรือไง โอ้โหเอา ไม่มีเครื่องบดอัดเอาบุ้งกีบดอัดแทนก็ได้นี่ มันไม่อยู่ดีนะ กระแทกเข้าไป อ่ะเดินมาแล้วครับเดินมาแล้ว เจ้าปีศาจเดินมาแล้วครับเพื่อจะมาทอยดินก้อนนั้น ที่กองไว้ตรงนั้นเอามาฮะ อ่ะ เอาบุงกีกดแล้วกระแทกแล้ว เดี๋ยวดูดิจะไปได้ไหมโอ้โหตรงนั้นเริ่มเป็นร่องลึกแล้ว นี่ตรงนี้ เริ่มเป็นร่องลึกแล้วอ่ะ มาช่วยแล้วครับมาช่วยแล้วนี่ มาดันช่วยแล้ว กดหน่อยกดหน่อยลูดถอยหลัง อ่ะด้านนู้นเริ่มมาขยับมานะขยับมาใกล้ๆแล้วฮะ เสร็จแน่ครับพรุ่งนี้ งานหกล้อดำเสร็จนี่ก็เกือบเหมือนว่าเกือบจะเสร็จแล้วนะ ดูดิฝั่งนู้นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว พรุ่งนี้ก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆฮะ ส่งมอบงานเบิกตังได้ อ่ะมาดูกันว่าหลังจากเอาบุงกีทุบแล้วจะไปได้ไหมเอ้าออกเลยออกเลย เขาบีบแต่แล้วนะ อย่าเบรกไม่อยู่นะนี่ ต้องอาศัยแรงส่ง อ่ะมันเป็นร่องลึกกบหน่อยกบหน่อย วันนี้ผมก็พามาติดตามอีกวันหนึ่งนะครับใกล้จะสำเร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วครับบ่อหลวงบ่อแรก ของทีมงานหัวหน้าจร๊ยครับอย่างที่เห็นครับใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ